วันนี้เราหวนคืนสู่เหย้า วันนี้เป็น Lenovo LOQ นะ เป็น LOQ ตัวนี้น่าสนใจมาก ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้ แต่ว่าวงเล็บไว้ว่ามันคือแรม8 กิก ผมก็มองว่ามันไม่สุดนะมันไม่สุดนะครับผมมองว่าดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็เลยอัพแรมเป็น 16 กิกไปเลยแล้วกัน บวก 1,470 ผมมองว่าอัพยังไงมันก็คุ้มกว่านะครับ เครื่องนี้ผมขออนุญาตนะ ราคา default หรือว่าราคาตั้งต้นมันเนี่ย 21,990 เนี่ย ผมขอ add on
นั่นแน่
add on เป็นแรม 16 กิก
ครับ
ราคาจะกลายเป็น 23460
เออ ครับผม
CPU เครื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องๆ ใช่ไหมน้องๆ
ครับ
i5 2400 ถ้าเทียบกับบนเดสก์ท็อปนะ
ครับ
แรงกว่า i3 12100 แน่นอน การ์ดจอ RTX 2050 เนี่ยเป็นแล็ปท็อป GPU RAM 4 กิกดังนั้นเนี่ยความแรงของตัว RTX 2050 เนี่ย
2050 ครับผม
มันจะแรงกว่า 1650 ลืมบอกนะ เครื่องนี้แถม Windows มาด้วย ก็คือ Windows 11 Home มาด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ นั้นเกมแรกอย่าง PUBG แล้วกันนะครับ Full HD ครับ ทุกอย่าง Very Low View Design Texture เป็น Ultra ครับ เห็นไหมก็ถือว่าแรงนะ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยไอคิว คือเล่นกับเพื่อนได้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ได้สบายสบายนะครับ เล่นได้เลยนะ CPU แม่งก็อย่างที่ผมบอกแหละว่า เอ้า เอาไอ้ที่นี่ เอ้าไปเรื่องเอาทำไมอะทำไมทำอย่างเอ้าไอเวนเอ้ากูจะเล่นเกม เอ้าเฮ้ยได้ต่อ อันนี้คืออะไร Valorant นะครับ
Valorant ครับ
Full HD ปรับ low นะโอ้โหดูเฟรม
ว้าย โอ้โห
โอ้โห เฟรมมันมาจังวะอุ้ยนี่เกมนี่เครื่องใครทำไมโอ้โหเฟรมมันสูงจังวะ Full HD 205โอ้โหคิวเฮ้ยมันสูงจังวะ ภาพไม่ได้ซ้อนนะ ไม่มีภาพทับนะไม่มีภาพทับนะไอ้ยา200กว่าเฟรมครับไอ้ยา ต่อมา setting ครับ Forza 5ครับ Full HD แล้วกราฟิกเป็น High อู้แรงไอคิวแรง
ใช่
แล้วสังเกตดูว่าผมชอบอย่างหนึ่งเลยรู้ป่ะที่มันเป็นพัดลมคู่อ่ะเป็นเย็นการ์ดจอ 60 องศาเองไอคิว CPU ไม่เกิน 70-73 องศาถือว่าเย็นมากๆนะ แรมกิน 14 กิกแรมการ์ดจอกินเต็มแล้ว frame rate 100กว่าเฟรมแบบนี้มันจบแล้วครับ ดังนั้นเนี่ย FiveM เราจะเห็นว่าผมกำลังเข้า FiveM อยู่ Full HD FXAA เป็น off X2 ครับมึงปรับอย่างนี้กูเลยเหรอ แต่ว่าผมจะบอกว่าเวลาเล่นจริงๆก็อย่าไปปรับอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นปะ เห็นปะปั๊มยาโทรศัพท์ เฮ้ยมาหมดเลยว่ะไอคิวโอ้แต่แม่งแบบปรับโหดไปเยอะอะปรับโหดไปหน่อยอะเห็นปะเฮ้ยโอเค เนี่ยไอ้ยาไอ้ยา ไม่อยากจะเสื้อเลย โอเคนะโอเคนะ70กว่าเฟรมครับ เฮ้ย ไอ้ยาไอคิว
โอ
โห
้ แรงจังวะ
ไอชิบหายมันแรงจังวะ ไอ้ยาไม่อยากจะเสื้อเลย
โอ้ เลย
แต่ผมมองว่าถ้าเราแบบเล่นจริงๆ ก็คือปรับอาจจะแบบว่า
ลงมาหน่อย
ลงมาเถอะเออดี อันนี้คือเป็นแนวในการตัดสินใจเฉยไอ้ยา
หรือเป็นร้อยก็มี
โอ้แม่งแรงจังวะไอคิว ดูจอได้เลยครับ ดูจากเครื่องได้เลยครับ ไอ้ยาไอคิว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันคือเรื่องจริง ต่อไป Warzone ครับ Full HD ครับ กราฟิก Ultra FSR 3 Balance เปิด Frame Gen อุ้ย นี่ไงคิว
มาแล้ว
มาแล้ว bug เห็นป่ะ ถ้าเปิด FSR 3 Frame Gen เนี่ย ประมาณ 100 เฟรม
ครับ
นี่คือ Quality Multiplayer
ครับ
พลังดิบเท่าไหร่นะ 40 40 50 FSR 3 Frame Gen 108 110 จริงไหมครับคุณเสือครับ แรมกิน 15 กิกเห็นป่ะ จริง เฮ้ยแรง ถ้าอย่างนี้แรง ต่อมาอีกเกมหนึ่งครับ Helldivers 2 Full HD อยู่แล้ว Low อะ
โลครับ
Low นี่คือต่ำสุดนะ Render เป็น balance เนี่ยเห็นป่ะ ปรับ low ปรับ low ถามว่าเฟรมสูงไหมเล่น อันนี้คือ Helldivers 2 โอ้โห100 เฟรมไอคิว
โอ้โห
แต่ต้องเป็น Render Scale เป็น balance ไง
ครับแล้วก็โลด้วย
เออเป็น low เป็น low แต่เล่นได้ว่ะ เล่นได้ว่ะ คิวเล่นได้ว่ะ
ครับ
โน้ตบุ๊กเล่น Ghost of Tsushima ตายห่าแล้ว Full HD FSR 3 Frame Gen ปรับกลางไอคิว
โอ้นี่มากับบอสเลยเหรอ
นี่บอสว่ะ แล้วกูจะเล่นยังไงกูไม่เคยชนะบอสเลยเล่นได้ครับ โงกุล นี่มึงเจอกูฟาด เฮ้ย กูชนะบอส นี่แฮร์รี่ อุ้ย บอสหักบอส บอสงง อุ้ย
รู้กันเนี่ย โอ้
เห็นปะ77 เฟรม ได้จริงๆสไปเดอร์แมน
อ่า
สไปเดอร์แมน Full HD DLSS Balance ไม่มี frame gen ปรับกลาง ไม่ยุ่งกับ ray
ครับอันนี้อะไรนะ
โอ้โหไอคิว
ครับผม
เฮียตาแตกเลยเล่นได้ว่ะ
ครับนี่อยู่ในเวียนนาอยู่เลยครับผม
เออครับผม
อ่า
โอ้ยคิว
ครับ
สไปเดอร์แมน
อืมใช่แล้ว
ไหนบอกพี่สิ ไม่อยากเสื้อเลย
หก หกหกสิบกว่าเฟรม
66 เฟรม ของจริงไหมเนี่ย โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยอ่ะ
Cyberpunk Full HD
สวยดี ครับ
DLSS Balance อ๋อ ต่ำสุด เฮ้ย แต่ frame rate สูงนะ แต่ต้องแต่ยังย้ำอีกรอบนะครับ ยังไงต้องพึ่ง DLSS Balance นะครับ ดูดิ 70 เฟรมเห็นปะ66 70 เฟรมเฮ้ย ไม่แย่แซล่าสุด77ทำเป็นจริงทำเป็นจริงถ้าอยากได้จริงเล่นได้นะ
ครับ
แต่เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อย
ตามราคาของมันนะครับ ก็คือเกาะ 60 เฟรมได้นะครับ นี่คือ
อ่า
Intel Core i5 12450H 8 Core 12 Thread Turbo 4.4 การ์ดจอเป็น RTX 2050 การ์ดจอ
ครับ
RTX 2050 เนี่ยเป็นแล็ปท็อป GPU RAM 4 GB RAM DDR5 เนี่ยให้มาเป็น8 GB DDR5 bus 4,800 MHz
ครับ
ซึ่ง default ของมันเนี่ยเป็น8 GB DDR5 เนี่ยผมเนี่ยไม่แนะนำอยู่แล้ว ผมแนะนำว่าให้เพิ่มดีกว่า แล้วก็ storage เนี่ยก็คือจะเป็น 512 GB NVMe 2 ตัวหน้าจอเนี่ยเป็น
อืม
15.6 นิ้ว หน้าจอใหญ่ 15.6 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 ครับ 144 Hz IPS Anti Glare จอด้าน รองรับ G-Sync นั่นเองนะครับ ลืมบอกนะ เครื่องนี้แถม Windows มาด้วย ก็คือ Windows 11 Home มาด้วย เนี่ยอยากให้ดูระบบระบายความร้อนเว้ย เห็นปะมันเป็น
โอ้
Dual Fan เนี่ยมันเป็น Dual Fan เป็นพัดลมคู่แล้วด้านหลังเลย อันนี้ก็คือจะเป็น USB USB ที่เป็น Type A อันนี้คือ Gen 2 นะ Gen 2 1 2 เห็นปะอันนี้ RJ45 คือพอร์ต LAN นะครับ มี HDMI ไหมมีนะครับ แล้วก็จะมีตัวอันนี้เป็น DC in ด้านตรงนี้เป็น 3.2 Gen 2 ว่ะคิวแม่งสามารถเป็น power delivery คือสามารถปล่อยไฟได้สูงสุด 140 วัตต์ รองรับ Quick Charge รองรับ fast charge อะไรต่างๆนานา
ครับครับ
และเป็น Display Port อีกต่างหาก อันนี้คือ Combo Jack แล้วก็อันนี้
อันนี้ปิดเปิดกล้องครับ
เป็นเปิดกล้องเนาะ อันนี้เป็น USB เหมือนกัน นี่คือเว็บแคม 1080 with mic นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เป็น RGB 4 โซนใช่ไหมคิวใช่ไหมคุณเสือ
ครับใช่ครับ
ประมาณนี้ครับจาก iHAVECPU ท่านผู้ชมครับ คงไม่มีอะไรกับความที่มันสวย 21,990 แต่ว่าแนะนำว่าให้เพิ่มแรมไป 16 GB DDR5 ซะ เพิ่มอีก1,470กลายเป็น 23,460 จาก iHAVECPU วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU แล้วเจอกันในเกมครับ วันนี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ